สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ทางเพจแล้วก็ เฟซบุ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาให้แนวทางนะครับแนวทางอะไรนะครับ เป็นสูตรหวยฟรีนะครับ ผมสูตรหวยฟรีนะครับ แนวทางสูตรใหม่นะครับ ที่ผมทำนะครับ สูตรชนนะครับ จับชนหลักร้อยนะครับผมนะ แนวทางนี้ก็คือเพิ่งทำมางวดที่แล้วนะครับ งวดก่อน นั้นนะครับ ก็คือได้สามนะครับสาม สามชนนะครับ ก็คือสาม สามหกนะครับนะแล้วก็มาทำให้ดูงวดที่แล้วก็คือมันจะหนักใจก็คือเก้ากับศูนย์เนี่ยหลักร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเลือกเอาเลขเก้าหรือเลขศูนย์ดีนะครับ ผมนะหลักร้อยนะครับ เป็นเลขชนนะครับ จับชนหลักร้อยนะครับนะชนสองสูตรนะครับ อ่ะ ยังไงก็ ผมจะทำไว้ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับนะ เห็นขอมาเยอะนะครับ สูตรหลักร้อยนะครับ เพื่อนสมาชิกแชทมาบอกบอกว่า ให้ผมทำหลักร้อยก่อนนะครับนะ เด่นหลักร้อยนะเรามาดูกันนะครับ เด่นหลักร้อยมันจะมีตัวไหนนะครับนะของงวดประจำวันที่เอ่อ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดนะครับ อันนี้สิบหกเดือนเจ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่งเดือนแปดนะครับอ่ะ เรามาดูกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมทำไว้ให้ดูนะครับทำไว้ให้เป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับนะ อ่ะเอาศูนย์นะครับบวกหนึ่งนะครับได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับอ่ะ ห้าบวกแปดได้เท่าไหร่นะครับห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับผมนะ ใส่สามลงไปนะครับ สามบวกสามเป็นหกนะครับอ่ะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นะครับผมนะอ่ะเราจะเจอผลลัพธ์แล้วนะครับ ตัวอีกแถวหนึ่งนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวที่สองนะครับ ว่ามันจะชนกันตัวไหนนะครับ หลักร้อยนะครับผมนะ พูดเยอะไปเดี๋ยวเขาก็ว่าเอานะครับ เราเป็นคนพูดอธิบายเยอะอยู่แล้วนะครับ เอาศูนย์นะครับบวกหนึ่งนะครับศูนย์ไม่มีค่านะครับ เอาหนึ่งบวก อะไรนะครับอ่าสอง บวกกันสองครั้งนะครับ ได้สี่นะครับ เอาสี่บวกหนึ่งนะครับ ได้ห้านะครับ ห้าบวกหกได้เท่าไหร่นะครับผมนะห้าบวกหก ได้สิบเอ็ดนะครับหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งบวกอะไรนะครับหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่นะครับผมนะ หนึ่งบวกสองก็ได้สามสิครับอ่ะ สามบวกหนึ่งนะครับได้สี่นะครับผมนะอ่ะ ผลลัพธ์ออกมานะครับ งวดประจำ วันที่สิบหกนะครับ เดือนแปดนะครับ ปีหกเจ็ดมีอะไรนะครับ ชนกันนะครับ นี่ มาสไตล์แบบนี้อีกแล้วนะครับ ผมจะรู้ผมจะนั้นว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะครับสามนะครับผมนะหลักร้อยนะครับอ่ะเรามาลุ้นกันเลยนะครับผมนะเรามารอลุ้นกันนะครับว่า สามเนี่ยนะครับจะมาหรือเปล่านะครับผมให้สามไปนะครับอ่ะ ให้สามตัวเดียวนี่แหละนะครับเพราะว่ามันชนกันตัวเดียวนะครับไม่รู้ว่าจะสามอะไรนะครับเดี๋ยวผม สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไว้ก่อนนะครับผมนะอ่ะ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไว้ก่อนนะครับ อ่ะยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับสูตรทุกสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับนะอ่ะยังไงก็ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับขอให้ทุกคนนะครับ อ่ะ รวยปังๆมีตังใช้นะครับกับสูตรแนวทางผมทุกสูตรเลยนะครับขอบคุณครับ